คำว่าคลังหน่วยกิตที่ฝากนั้นจะเป็นการฝากความรู้ความสามารถการศึกษาที่เขาไปเรียนมาด้วยรูปแบบอื่นนอกระบบหรืออัธยาศัยสามารถแปลงเป็นการศึกษาในระบบ แล้วมันจะกลายเป็นหน่วยกิต ในการประชุมสภามหาวิทยาลัยในวันนี้นะครับสภามหาวิทยาลัยได้พิจารณาเรื่องที่มหาวิทยาลัยเสนอนะครับก็คือเรื่องของระบบคลังหน่วยกิตของมหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งจะขอขึ้นทะเบียนกับคณะกรรมการมาตรฐานการอุดมศึกษานะครับว่าหน่วยงานหรือสถาบันอุดมศึกษาที่มีการจัดทำคลังหน่วยกิตหรือมีระบบคลังหน่วยกิตสามารถขอขึ้นทะเบียนนะครับแล้วก็ให้ขึ้นทะเบียนภายในระยะเวลาสามปีจากที่กฎหมายบังคับใช้แต่ตอนนี้ครับก็ถึงเวลาที่มหาลัยขอนแก่นต้องขออนุมัติต่อสภาในการที่จะขึ้น เพื่อทำความเข้าใจเรื่องนี้นะครับว่าระบบคลังหน่วยกิตคืออะไรหลายคนก็จะนึกถึงว่าคลังหน่วยกิตมาจากภาษาอังกฤษก็คือ credit bank นะ credit bank bank ก็คือธนาคารเหมือนกับที่ฝากของแต่แทนที่จะฝากเงินไปฝากเครดิตเครดิตภาษาไทยมาแปลความหมายเป็นคำว่าหน่วยกิตมันก็เลยเป็นความคุ้นเคยว่าหน่วยกิตคือการที่เราไปเรียนในรายวิชาหนึ่งหน่วยกิตสองหน่วยกิตสามหน่วยกิตแล้วเอาเรียนตรงนั้นได้กี่หน่วยกิตแล้วไปฝากแต่ความหมายของคำว่า credit bank จะไม่ได้เป็นการฝากหน่วยกิตหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต่จะเป็นการฝากความรู้ความสามารถเอาไว้แล้วคนที่จะเอาความรู้ความสามารถไปใช้หรือตีค่าให้เป็นหน่วยกิตนั่นคือจะอีกขั้นตอนหนึ่งเพราะฉะนั้นคำว่าคลังหน่วยกิตที่ฝากนั้นจะเป็นการฝากความรู้ความสามารถซึ่งก็น่าสนใจว่าฝากได้อย่างไรเพื่อที่จะเห็นภาพนี้การจัดการศึกษาในประเทศไทยหรือคนไทยจะสามารถที่จะเรียนรู้ได้ในระบบของการเรียนรู้เนี่ยมีอยู่ด้วยกันสามอย่าง อย่างแรกคือการศึกษาในระบบครับการศึกษาในระบบก็คือคนที่สอบเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยเรียนหนังสือในมหาวิทยาลัยหรือในโรงเรียนนี่เรียกว่าการศึกษาในระบบการศึกษานอกระบบอีกประเภทที่สองการศึกษานอกระบบก็คือเป็นการที่เราไปเรียนไม่จำเป็นต้องเป็นสถาบันการศึกษาเราไปเรียนอะไรก็ได้กับหน่วยงานที่เราคิดว่าเขาให้ความรู้เราได้หรือคนที่ให้ความรู้เราได้ซึ่งในรูปแบบปัจจุบันเนี่ยมีหลากหลายมากมีหน่วยงานที่เขามีการเปิดสอนซึ่งรวมถึงมหาวิทยาลัยขอนแก่นเองด้วยที่เราสอนแต่ไม่ใช่เป็นการสอนรายวิชาเราจัดฝึกอบรมสำนักบริการวิชาการจัดฝึกอบรมในหลักสูตรต่างๆเยอะแยะเลยอันนี้คือเราเรียกว่าการจัดการศึกษานอกระบบหรือแม้กระทั่งเราจัดการเรียนการสอนที่อยู่ในระบบสอนวิชานี่แหละแต่อยากมีคนนอกมาเรียนโดยที่ไม่ได้เป็นนักศึกษามหาลัยขอนแก่นนะเราก็ถือว่าเป็นการจัดการศึกษาในระบบสำหรับคนนอกก็เรียนได้กับอีกประเภทหนึ่งก็คือเรียนด้วยตัวเองเลยอยากรู้อะไรก็ไปเรียนไปอ่านหนังสือไปดู YouTube ไปฟังพอดแคสต์หรือไปคุยกับ เอ ไอ จนกระทั่งรวบรวมความรู้จนกระทั่งตัวเองมีความรู้หรือได้ฝึกทักษะบางอย่างหรือฝึกฝนเรื่องนั้นจนกระทั่งชำนาญแสดงผลงานออกมาว่าตัวเองทำอย่างนี้ได้ทำอย่างนั้นได้ แล้วก็เก็บความรู้ตรงนั้นไว้ในคลังหน่วยกิต มันสิ่งที่อยู่ในคลังหน่วยกิตใช้ประโยชน์ได้หลากหลายทางมากแต่ทางหนึ่งที่มหาลัยขอนแก่นรับก็คือการศึกษาที่เขาไปเรียนมาด้วยรูปแบบอื่นนอกระบบหรืออัธยาศัยสามารถแปลงเป็นการศึกษาในระบบแล้วมันจะกลายเป็นหน่วยกิตพอมาเป็นหน่วยกิตปุ๊บก็ได้วิชานี้วิชานี้วิชานี้หรือไม่ต้องเรียนบางวิชาแล้วก็ไปเรียนเพิ่มเติมสอบเพิ่มเติมแล้วก็ได้ปริญญาเหมือนเก็บทะเบียนเหมือนกับแบงก์อะครับเขาไม่ได้เป็นคนหาเงินเองแต่รับฝากเงินกระบวนการในการทำก็คือก็แล้วแต่ใครเลยครับในการทำแต่ตรงนี้เป็นที่เก็บฝากแล้วก็เป็นตัวที่ verify หรือยืนยันตรวจสอบรับรองว่ากระบวนการเหล่านั้นเกิดขึ้นจริงไม่ใช่อยู่ๆก็มั่วมาเกิดขึ้นจริงนะได้ทำเกิดขึ้นจริงมีการวัดผลจริงตามนั้นเราจึงให้รับฝากถึงรับฝากไม่ใช่เงินปลอมอะประมาณอย่างนั้นก็คือเป็นของจริงฝากส่วนคนจะเอาไปใช้ไปใช้อะไรก็อีกทีหนึ่ง ได้เห็นชอบจากสภามหาวิทยาลัยแล้วเพื่อที่จะไปขึ้นทะเบียนกับอวทำไมต้องขึ้นทะเบียนกับอวนะครับก็คือขึ้นทะเบียนเพื่อที่ว่าระบบของสถาบันอุดมศึกษาทุกสถาบันเนี่ยถ้าไปเชื่อมกับ ฐานข้อมูลกลางเป็นเหมือนกับเป็นคลังกลางรับรู้อะครับเหมือนกับตรงกลางเนี่ยเหมือนกับแบงก์ชาติอะแล้วเราก็มีแบงก์พาณิชย์อื่นๆนั้นเขาก็จะรับรู้ว่าเออธนาคารนี้หน่วยงานนี้มีมีความรู้คนมีความรู้แบบนี้กี่คนเพราะคนไม่จำเป็นว่าต้องเรียนที่คลังใดคลังหนึ่งเขาอาจจะมีคลังขอนแก่นคลังเชียงใหม่คลังจุฬาคลังโน่นคลังนี่แต่ที่ส่วนกลางนั้นจะได้รับรู้เอาไว้ไงว่าเขาเรียนที่ไหนบ้างและมีความรู้อะไรบ้างของคนไทยมันมีบางหลักสูตรที่เขาสอนเกี่ยวกับการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอแบบเนี้ยพวกเรามาถ่ายกันอยู่เนี้ยไม่มีใครได้ไปเรียนวิชานั้นเลยแต่สิ่งที่เราทำนั้นน่ะมันเก่งกว่าคนที่เรียนอีกเพราะจากประสบการณ์ทำมาหลายปีจนกระทั่งคล่องนี่คือเรียกว่าการศึกษาตามอัธยาศัยเรียนรู้ด้วยตนเองถึงเวลาเขาจะให้วิชานั้นไหมสอบเลยครับไม่เรียนขอสอบเลยแล้วก็ทำให้ดูเลยถ้าอาจารย์เขาเห็นว่าโอเคอันนี้ความสามารถเพียงพอแล้วก็ผ่านวิชานั้นให้เลยถือว่าได้เครดิตได้หน่วยกิตวิชานั้น ก็มันถึงเป็นช่องทางว่าการที่เก็บของไว้อยู่ในคลังหน่วยกิตเนี่ยมีโอกาสที่จะกลายมาเป็นผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาในระดับปริญญาได้มันก็จะเชื่อมโยงตั้งแต่ non degree จนกระทั่งกลายมาเป็นดีกรีในความหมายนี้นี่คือเล่ายาวเพื่อที่ให้เข้าใจว่าระบบคลังหน่วยกิตนั้นไม่ได้เก็บมาเป็นตัวเลขว่าได้กี่หน่วยกิตแต่เก็บความรู้ความสามารถแล้วคนที่จะใช้เขาไปตีค่าเป็นหน่วยกิตเองนี่คือระบบคลังหน่วยกิตครับ